Shadow Assassin นักฆ่าผู้ที่ไม่เคยมีใครเห็นใบหน้าของเขา ที่ปกปิดอยู่ภายใต้ฮู้ดอันมืดมิดนั้น เขามีทักษะมากมายที่เหมาะแก่การฆ่า เมื่อเขาเจอศัตรู เขาจะหลบอยู่ภายใต้เงา เมื่อรอโอกาสเขาจะโผล่ขึ้นมา และเชือดคอศัตรูให้ตายในดาบเดียว อันนี้เขาทำงานแค่ตอนกลางคืน และตอนกลางวันล่ะ เขาทำอะไร ตอนกลางวันเขาก็เป็น
ตอนกลางวันก็เป็นนักฆ่า
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยครับ ถ้าไม่ชอบกด dislike ได้เลยครับ อ่า ถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับรถซักผ้าเป็นคำถามฮาตลกตลกมุกเปลือกหอยสามารถโพสต์ลงใต้คลิปนี้ หรือว่าโพสต์ลงที่เพจที่ผมแนบไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเอาไปเป็นคำถามในคลิปต่อไป รับรองเพื่อนๆได้ชมแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย